ต่อกันด้วยวันที่สองค่ะ สวัสดีครับนักเรียน ไป ฮัลโหล ไอซ่าจะไปส่งพี่เต้ค่ะ ไป เดินไปกับพี่เต้นะคะ ไป walk ค่ะ รถเข็นหนูไม่นั่งนะคะ หนูจะเดิน คือขนาดว่าพายกระเป๋าหน่อยเนี่ย คนน่ะ <laughs> เดินไปเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โย ไป ค่ะเดินไปเลยค่ะ เฮ้ยฝ่าช่วงสีครึมๆช่วงเย็นๆเดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ ขึ้นรถไหมคะ หนูนั่งรถไหมคะ นั่งรถไหมคะ นั่งรถเนาะ ถึงแล้วค่ะ โรงเรียนพี่ Monte ไป เดินไปเลยค่ะ คอม พร้อมไหมสะ พร้อม ไป คนรถมาคนรถมาละ ค่ะเขาเมงละ คอม คอม พี่ Monte ไปไม่รอเลย เต้ก็ไปแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะโรงเรียนพี่ Monte เฮ้ย คุณครูยังไม่เปิดห้องเหรอ เฮ้ย นี่เพื่อนสาวพี่ Monte อันนี้ก็เพื่อนพี่ Monte เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้จัก Say hello. Say hello.